พอดี
สวัสดีครับรายการอีกิฟทั่วไทยมา
ฝั่งนี้ทำเป็นโชว์รูมเมื่อก่อนนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะเพราะส่วนใหญ่จะ เดียว หนู ย้าย หน้าด้วยอะค่ะก็เลยจะทำเป็นแบบเหมือน ที่ หน้าอะไรพวกนี้
อ้าวสวัสดีครับเฮียเจียว เออมาแล้วเฮียเจียวของผม เฮียเจียวของพวกเราคือ สปอนเซอร์หลัก อ่าเดี๋ยวลูกค้ามา วันนี้เราพาพี่พาทีมานะครับมา รู้จักกับเฮียเจียว วันนี้มาพี่พาทีมานี่กับซอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ
เข้าสู่รายการอีกิฟเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะรายการอีกิฟขอบคุณรายการอีกิฟกับพี่พาทีมากนะคะที่มาเยี่ยมดีน่าถึงบริษัทเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณมากที่ให้โอกาสได้มาชม
ค่ะ
product
ค่ะ
ที่ที่ดีๆและจะได้ไปแนะนำต่อ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่าโกชุมเข้ามาแล้วเชิญเลยครับ เดินมาเลยครับ
ค่ะ งั้นวันนี้ดีน่าขออนุญาตไหนๆมาถึงที่นี่แล้วนะคะพอดีดีน่ากำลังขยายในส่วนของดีน่าให้มีความชัดเจนมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราขอ ระวังนะคะ
ค่ะ คิดสวย
อันนี้จะเป็นโซนของออฟฟิศของดีน่าโดยเฉพาะอะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาทางด้านตึกฝั่งนู้นนะคะ เราจะทำเป็นออฟไลน์มาตลอดเวลา ยี่สิบห้า ปี
อ
ในปีนี้เราขยายในส่วนของดีน่า
ืม
ในการในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาสั้นๆ ก็ ค่อนข้างโชคดีที่ได้รับการตอบรับพอสมควรโดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องคอพอ ที่แบบเอ็นดูทางเราอย่างเงี้ยค่ะก็มีการสนับสนุนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจังหวะค่ะว่า เราก็มีการเตรียมตัวเพราะฉะนั้นอาจจะดูลงไปนะคะแต่เป็นส่วนที่โซนตรงเนี้ยเราจะทำเป็น เอ่อ ออฟฟิศทั้งหมดอะค่ะ
กว้างขวางนะคะออฟฟิศทำงานเนี่ยฮะ
เออก็จะทำเป็นสองชั้นนะคะ
กว้างขวาง อ๋ออ๋อจะมีระบบ
ค่ะ ก็จะมี
เรียบพร้อม
ทีม inbound กับ outbound อะค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ อันนี้ด้วยความที่ว่ากำลังทำอยู่อาจจะไม่เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าส่วนหนึ่งที่ชลสิทธิ์เคยผลิตที่ได้ผลิตขึ้นมา
อืมฮึ
ค่ะแต่ว่าสินค้าที่ผลิตเนี่ยที่เอามาอยู่ในในแบรนด์ของดีน่าเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เหมาะกับลูกค้าที่เป็นโซนธุรกิจห้องเช่าหรือที่พักโดยเฉพาะอะค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เป็นอพาร์ตเมนต์อย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นพวกหอพักอพาร์ตเมนต์โรงแรมรีสอร์ท
เพราะส่วนใหญ่ว่าคน ใช่ใช่
ลักษณะแบบนี้เพราะว่าลูกเอ่อส่วนใหญ่ลูกค้าที่อยู่ในในกลุ่มธุรกิจตรงเนี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อความคุ้มค่าในด้านของความทนของสินค้า
ใช่ค่ะใช่
ค่ะค่ะงั้นด้วยประสบการณ์ที่เราเป็นผู้ผลิตแล้วก็ทำ โอ อี เอ็ม ให้กับหลายๆแบรนด์มันก็ทำให้เราได้สะสมประสบการณ์ในการพัฒนาตัวสินค้าเพื่อจะตอบโจทย์ตรงด้านนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ดีค่ะเพราะว่าเอ่อตัวตัวดีน่านี่จริงๆแต่เดิมก็เป็นผู้ผลิตอยู่แล้วก่อนที่จะมาเป็นดีน่า
ค่ะ งานหลักของเราก็คือที่ผ่านมาเราเป็นผู้ผลิต
ผู้ผลิต ผลิต
ผู้ผลิตแล้วก็ทำ โอ อี เอ็ม โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราอยู่หลังบ้านมาตลอด
โอ อี เอ็ม อ๋อ ใช่ใช่
แต่ว่าโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย นำแบรนด์หนึ่งแบรนด์ขึ้นมาก็คือสร้างแบรนด์ดีน่าขึ้นมาเพื่อที่จะ
ค่ะ
ขายในกลุ่มที่เหมือนเป็นแบรนด์ของบริษัทให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ
อ่าฮะใช่ใช่ นี่ก็ถือว่าว่าเอ่อเป็นเป็นผู้ผลิตที่มีคุณภาพแล้วมาทำของตัวเองก็ย่อมมีคุณภาพมาก ขึ้นอีกเพราะแต่เดิมเราเรามีประสบการณ์ในการผลิตอยู่แล้วรู้จุดอ่อนจุดแข็งของอุปกรณ์กับผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราผลิตในแบรนด์เราเราจะต้องคุณภาพเต็มร้อยสำหรับ user สำหรับผู้ผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็น motto ของบริษัทเราด้วยอะค่ะเพราะว่า
ใช่ ใช่
motto ของเราก็คือ the moment of happiness ก็คือเรามองว่า
อืม
เออเราอยากให้ทุกๆคนมีความสุขถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันแล้วโดยเฉพาะลูกค้าในกลุ่มของธุรกิจที่พัก
ใช่ ใช่ ค่ะ
ที่เหมือนคนมาท่องเที่ยวมาพักกัน
ใช่ใช่
เขาก็ต้องการความสุขจากตรงนั้นเราก็เลยมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอะสามารถนำเสนอตรงนี้ได้
ใช่ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของนะฮะผู้ซื้อผู้บริโภคเขาก็ได้รับความคุ้มค่า
ค่ะ
ในในสินเออสินค้าที่ซื้อไปใช้ถูกไหมฮะมันก็ทำให้ต้นทุนเขาไม่สูง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
service ทุกอย่างเขาก็ได้ลดลงเพราะว่าถ้าเขาใช้อุปกรณ์ดีๆงาน service เขาก็จะลดถูกไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะอันนี้คือ
น่ะนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะฮะของอพาร์ตเมนต์
ใช่ใช่คือการลด cost ของลูกค้าโดยตรงเลยเพราะว่า
ลด cost ของลูกค้าใช่
เออคือลูกค้าสามารถซื้อกับผู้ผลิตโดยตรงเลย
ใช่
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
ใช่ อ่า อ่ะ
แล้วก็โปรเจกต์ถัดไปในอนาคตก็คือว่า เออ เมื่อ ลูกค้าหลายๆราย
ค่ะ
เออค่อนข้างมีศักยภาพมาก
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีกันโรงแรมหลายๆที่หลายๆตึก
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความชำนาญของเราดีน่าก็พร้อมที่จะทำแบรนด์ ให้กับลูกค้าเลยคำว่าทำแบรนด์ในที่นี้หมายถึงว่า
อืม
สมมุติลูกค้าเขาอาจจะมี เอ่อหลายๆร้อยห้อง
ค่ะ
แล้วเขาต้องการให้อุปกรณ์ห้องน้ำเป็นแบรนด์ของชื่อโรงแรมเขาเลย
เอกลักษณ์ของเขา โอเคเยี่ยมเลยค่ะใช่ใช่
ใช่ใช่เราก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้แต่อันนี้ก็คือเป็นงานในอนาคตที่
อ่าฮะ
เรานำความชำนาญของเรามาเสนอให้ลูกค้าได้ค่ะ
ใช่ โอ้อันนี้อันนี้เยี่ยมเลยฮะสามารถเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมีเขาว่ามีไลฟ์สไตล์แบบของแบรนด์ของเขาจะเป็นแบบนี้ไลฟ์สไตล์แบบนี้อุปกรณ์เขาก็ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของของเจ้าของนะแล้วก็ ผู้มาพักแขกมาเห็นเขาก็จะมีความรู้สึกว่าที่นี่ให้ความสำคัญกับแขกมากจนถึงแบบว่าชื่อเสียงเขาแบรนด์ของเขามีดีมากเลยเห็นด้วยเลยโอ้ดีใจมากเลยนะคะที่ที่มีที่ที่จะมีแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะค่ะ ค่ะต้อง ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่น้องคอพอค่ะถ้ามีอะไรดีน่าก็เพิ่ง
ใช่ไหมฮะ
ปรับตัวออกมา
ค่ะ
ก็อยากได้รับคำแนะนำเยอะๆค่ะสามารถส่งข้อมูลแนะนำมาได้เลยค่ะว่า
อืม
อยากให้เราอ่ะดูแลหรือพัฒนาอะไรมากขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็
อืมใช่ใช่
learning by doing ไปด้วยเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่
ด้วยความที่เราอยู่หลังบ้านมาตลอดพอเรามาอยู่หน้าบ้านเราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วย
ใช่
ค่ะ
ดีใจนะคะเพราะว่าอย่างน้อยพี่น้องคอพอเราหลากหลายความคิดหลากหลาย ไอประสบการณ์กับความต้องการทุกคนก็จะมีประสบการณ์เยอะ เพราะฉะนั้น พี่น้องคอพอมีข้อแนะนำอะไรใช่ไหมฮะ ที่จะให้ให้ดีน่าได้ทำหรือได้ได้เป็น เขาเรียกว่า product ในใจของชาวคอพอ นะฮะก็แนะนำได้เนาะยินดีนะดีใจนะคะที่ที่ที่แบบ
ค่ะ
เราสามารถทำให้ให้เป็นเอกลักษณ์ของเราได้และดีน่าก็จะเป็น เป็นสิ่งที่อยู่ในใจคอพอเสมอแล้วก็ยอมรับผลิตภัณฑ์เพราะพี่ก็ใช้อยู่เพราะว่าพี่ๆน้องๆก็ทำโรงแรมอยู่
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
พอรู้จักกับเฮียเฮียเขาก็ก็แนะนำว่าไปซื้อมาใช้เขาว่าก็ดีนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ไปหาซื้อมาใช้กันอยู่
บอกเขาแข็งแรงเนี่ยพวกนี้แข็งแรงสแตนเลสก็มี
แข็งแรงค่ะแข็งแรง
ค่ะ
น่าใช้ค่ะถือว่าทนด้วยค่ะ
คือ จุดต่างที่ถ้าในเรื่องของวัตถุดิบ
อือฮึ
เราจะค่อนข้างชำนาญในกลุ่มของทองเหลือง
อ
เพราะว่าดีน่าจะเน้นกลุ่มทองเหลืองเป็นหลัก
ืม ฮะ
แล้วก็ถ้าเป็นตัวพลาสติกเราก็จะใช้แต่ เอ บี เอส อย่างเดียว
อ๋อโอเคเลยค่ะ
ค่ะ การที่เราใช้ลักษณะแบบนี้มันจะสร้างความทนทาน ในระยะยาวแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้าสบายใจได้ก็คือสินค้าของหนูทั้งหมดเนี่ยค่ะเราเปิดโมเองทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็ฝังโลโก้เราลงไปในเนื้อโลหะเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือการันตีในเรื่องของลูกค้าซื้อไปมีคนรับผิดชอบ
ค่ะ
ค่ะ
กำลังพูดถึงการันตีเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เนาะ ผู้ซื้อเนี่ยมักจะเจอปัญหาคือ ที่ผ่านมาเนาะเราซื้อแล้วแบบเอ้ย ติดตั้งแล้วยังไม่ทันใช้เลยเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่ของดีน่านี่
ค่ะ
ก็
ก็คือนโยบายการรับประกันของเราอะค่ะเราก็คือหลังจากลูกค้าซื้อไปสามารถเปลี่ยนทันทีได้สามสิบวัน
อ่า อืมสามสิบวันก็โอเค
ค่ะคือเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยอะค่ะค่ะ
ค่ะ นะฮะรูปลักษณ์ก็สวยนะรูปลักษณ์ก็เป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์ที่สวยมากนะฮะ
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่สินค้าบางชิ้นอย่างพวกนี้มันจะเป็นสินค้าพื้นๆพวกรุ่นคลาสสิกที่จะต้องมีแต่เนื่องจากว่า
อ่าอ่า อ่า
เอ่อบางสถานที่มันต้องมีความแตกต่าง
โมเดิร์นโมเดิร์น
อ่าต้องมีความแตกต่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะดีไซน์ที่มีความแตกต่างออกไปจากในตลาดอะค่ะ
สามารถสามารถรองรับเอ่อเอ่อ
กลุ่ม
ไลฟ์สไตล์ของผู้ผู้ใช้ผู้บริโภคได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นอกนอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกครับ
เอ่อ มีชุดชำระฝักบัวท่อน้ำทิ้งตะแกรงกันกลิ่นก๊อกน้ำก็เรียกว่าทุกอย่าง
อุปกรณ์ทุกอย่างอ่า
อย่างเกี่ยวกับห้องน้ำ
อุปกรณ์ห้องน้ำทุกอย่างอะค่ะค่ะยกเว้นยกเว้นเฉพาะพวกสุขภัณฑ์พวกโถเซรามิกอะไรอย่างเนี้ยเราไม่ได้ทำ
สนใจ ที่เป็นเซรามิก อ่านะ เราไม่มีเซรามิก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่เหลือเรามีหมด
ส่วนใหญ่มีหมดค่ะเพราะว่าด้วยประสบการณ์ของเราเราก็
อ่าโอเค
ละชิ้นทีละชิ้นขึ้นมาค่ะ
ครับ แล้ว ถ้าจะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ตามหน้าจอนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สี่ สอง สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเรามีแอดมินคอยดูแลตลอด
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าหาเบอร์ไม่ได้ก็ติดต่อรายการอีกิฟทั่วไทย
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ อนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สถานที่ตอนนี้กำลังตกแต่ง ฝุ่นเปิดอาจจะเยอะไปนิดนึง เชิญพี่เข้ามากล่าวลากับ อ้าวเป็นไรเป็นพิธีกรรายการให้หน่อย
ก็ขอบคุณ ซอนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ได้เรียนรู้รู้จัก product ที่ดีๆนะคะยินดีนะคะที่ได้รู้จัก product ดีๆแล้วก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องคอพอทุกคนได้มีโอกาสใช้ของดีๆจากดีน่านะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆชาวอีกิฟทุกคนนะคะถ้าสะดวกเมื่อไหร่มาถึงกรุงเทพก็เชิญที่ชลสิทธิ์ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ